สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับเซลโยจะมารีวิวรถนะครับ สี่ประตูนะครับน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ผมประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรถ TOYOTA VIGO สองจุดเจ็ด ตัว E เบนซินนะครับตัวนี้ ครับผมคันนี้นะครับน่าใช้งานมากนะครับรถเลี่ยมสวย ก่อนที่เราจะไปชมรถนะครับฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับผมด้วยไฟหน้านะครับ สวยๆเลยครับเดิมๆเลยนะครับ เงาวิ่งเลย แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้แม็กอลลอยเดิมสี่ล้อเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างโครเมียมนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับ สวยงามเลยกันศาสตร์วีโก้สวยๆเลยนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับเป็นตัว Toyota นะครับ Hilux ตัว E นะครับวีโก้แชมป์นะครับหากันเยอะเลยนะครับตัวนี้ สวยงามมากเลยน่าใช้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับ ด้านในนี่ครับคอนโซลด้านข้างนะครับ เลี่ยมเลยนะครับ ถือว่าเลี่ยมเลยนะครับ ดูได้นะครับ ขอบตะเข็บสวยงามมากนี่เดิมๆเลย ด้านในนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ สวยงามมากชึบเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ผมตัวนี้ นี่ครับคอนโซลด้านข้างนะครับปึ๊บมาสวยงามมากน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ตัวนี้คอนโซลด้านในนะครับวิทยุ สวยงามมากเลย ดูได้เลยครับน็อตตัวนี้ไม่มีขยับนี่ครับผม Toyota Hilux Revo นะครับสี่ประตูตัว E นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เราขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้เป็น สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย